ปีนี้เรามาเลือกหัวหน้าห้องกันใหม่เนาะ
ฉันว่าต้นหอมมันจะได้อีกปีนะ เขาทำงานเก่งมากเลย แต่ก็แปลกนะทำไมทุกครั้งที่มีสอบต้นหอมได้คะแนนดีตลอดเลย
เดี๋ยวเราจะมาโหวตหัวหน้าห้อง โดยการที่เลือกจากผลการเรียนแล้วก็ผลโหวตจากนักเรียนโอเคไหม อ้าว เอาเอาหน่อย
เฮ้ยนี่มันข้อสอบครูนี่นาไปบอกฟ้าดีกว่า ฟ้าฟ้าฟ้าหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเรามีอะไรจะบอก เมื่อกี้เราเห็นต้นหอมกับสวยอ่ะกำลังขโมยข้อสอบจากโต๊ะครู
แน่ใจเหรอ หรืออาจจะแค่หยิบเอกสารธรรมดา
ก็ไม่รู้
อ้าว
อ่ะโอเคเด็กๆ เดี๋ยววันนี้คุณแนนจะมาประกาศผลคะแนนนะคะ มีคนได้เต็มอีกแล้ว
อืม
อ่า นั่นก็คือ ต้นหอมค่ะ
ดูสิ ต้นหอมได้เต็มอีกแล้ว
ฉันว่าคราวนี้ต้องทำอะไรแล้วแหละ
อย่าบอกใครดีกว่า บอกครูแนนเถอะ
คุณแอนค่ะ คุณแอนคุณแอนหนูเจอต้นหอมกับข้าวสวยกำลังแอบหยิบข้อสอบครู
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
เขาหยิบกระดาษหรือเปล่า
ไม่หนูหนูแอบดูจริงๆค่ะ
จริงเหรอกระดาษหรือเปล่ามีกระดาษรายชื่อหรือเปล่า
หนูไปดูมาแล้วค่ะมันเป็นข้อสอบจริง
จริงเหรอ จริงปะเนี่ยหนูเห็นด้วยเปล่าหนูเห็นไหมหนูเห็นไหมคะ
ๆไม่เห็น
เอ้าเห็นคนเดียวเหรอ เห็นคนเดียวอ้าวเห็นคนเดียวเห็นโต๊ะที่โต๊ะคุณแนนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อมาหยิบไปเลย
ใช่ใช่
ได้คุณแนนจะไม่ปล่อยผ่านคุณแนนจะเรียกมาคุย
ประกาศ ต้นหอม ข้าวสวย พบคุณแนนที่ห้องพักครูด้วยครับ ประกาศ ต้นหอม ข้าวสวย พบคุณแนนที่ห้องพักครูด้วยครับ
ต้นหอมลูกข้าวสวยครูแนนมีเรื่องจะคุยด้วย อ่าหนูได้มาหยิบอะไรจากโต๊ะครูแนนไปไหมคะ ไม่มีใช่ไหม ได้หยิบข้อสอบจากโต๊ะครูแนนไปไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นะ หนูจะไม่พูดความจริงกับครูใช่ไหม
หนูแค่อยากให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะ
ต้นหอมข้าวสวย จริงๆแล้วสิ่งที่หนูหยิบไปอ่ะไม่ใช่ข้อสอบนะลูก
ฮะ
แต่เป็นแบบฝึกหัด วิชาคณิตศาสตร์เรื่องการคูณเศษส่วน แต่ทีนี้ในสิ่งที่หนูหยิบไปโดยไม่ได้ขออนุญาตก่อน ถึงมันจะไม่ใช่ข้อสอบ แต่มันก็แสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์นะคะ
โอ้โห แสดงว่าหนูเข้าใจผิด ต้นหอมสวยแล้วขอโทษนะที่ทำให้เธอเข้าใจผิด ขอโทษค่ะที่หนูทำให้ครูเข้าใจผิด
โอเค ไม่เป็นไร ทีเนี้ยเวลาจะมาหยิบอะไรหนูต้องขออนุญาตก่อน เพราะสิ่งที่ทำมันแสดงถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะลูก
หนูขอโทษค่ะครูหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
โอเคค่ะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
การต่อต้านการทุจริต ไม่ได้หมายถึงแค่จับผิดผู้อื่น แต่หมายถึงการมีจิตสำนึก รู้สึกผิดชอบและซื่อสัตย์ในสิ่งเล็ก ๆ ด้วยเช่นกัน เพราะบางครั้ง ความจริงอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด